เนี่ยคือต้นว่านลูกไก่ นั่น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  เนี่ยว่านลูกไก่ว่านลูกไก่นั่นว่านลูกไก่ มันก็จะออกต้นแบบนี้ ต้นแบบนี้ เนี่ยแล้วก็นี่คือใบ ฮะ มันอร่อยเหรอเนาะ กินไปทั่ว เขาให้เฝ้าบ้านนั่นเขาไม่ให้ทำลายข้าวของเขา ให้เราแอบมาแอบถ่ายเขา ต้นไม้สวยๆ มันพาไปอีกแล้วนะ ไม่เอามานี่มานี่ มา แล้วถ้ากลับเนี่ยเอาจะตามไหมเนี่ยอย่าตามนะมีถนนถนนนู่นมีแต่รถทั้งนั้นรถเยอะแยะ โอ้ยเจ็บหมาตัวนี้ เขาให้เฝ้าบ้านไม่ให้ทำลายข้าวของหมดแล้วหมดแล้วดูไม่ได้เลยเนอะ โอ้ซนซนอ่ะ เห็นไหม แม่ เจอตีไปทีหนึ่งเมื่อกี้ สลบเลยมัน โอ้ หมาตัวนี้ จะกลับได้นะ จะกลับได้นะหากัดอีกแล้วกัดอีกแล้ว จะกลับได้นะเนี่ยนู่นนู่นฝนมาแล้วนู่น ต้นอะไรวะต้นมะระ โอ้เจ็บขาหมา กลับแล้วนะเนาะไอ้นี่ไอ้นินกลับแล้วกลับแล้วลูกกลับแล้วกลับแล้วไม่อ่าน โดดขึ้นมา หมากับเด็กมันก็ไม่แตกต่างกันมันซนเอาไปแล้วนะ ไปแล้วนะ เอามาอีกแล้ว เอา bye bye ก่อน bye bye ก่อน กลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว